จริงไหมครับที่หอยจ๊อแม่วรรณาขายได้วันละหนึ่งล้านบาท
จริงค่ะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะหนึ่งล้านบาทขึ้นค่ะ ถ้าธรรมดาทั่วไปก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสนต่อวันค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยอดขายเป็นยังไงครับ
ทุกวันนี้ยอดพุ่งค่ะ เป็นที่น่าพอใจแล้วก็เกินคาด ขนาดตอนนี้เราว่าเราเตรียมอุปกรณ์เครื่องผลิตทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้รองรับลูกค้าได้ แต่ก็ยังไม่พอ ทำไงก็ไม่พอ
ยอดรวมเท่าไหร่กันล่ะครับเนี่ย
ปีหนึ่งน่าจะมีถึงสามสิบค่ะ
สามสิบอะไรนะครับ
ล้านค่ะ
แล้วเพราะอะไรถึงขายดีขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย
ที่ขายดีเพราะว่าเนื้อปูก็ต้องใส่เท่าเดิม เนื้อปูก็ต้องสดเหมือนเดิม คนที่ได้ไปคุณภาพเหมือนเดิม ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวแหวะให้ดูเลยค่ะ นี่เลยจ้า
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับยิ่งใหญ่อลังการนะฮะสมกับ
ครับ ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อของหอยจ๊อปูแม่วรรณา
แม่วันนาค่ะ
ครับ
อันนี้เรียกว่าใหญ่มาก
ใหญ่จัมโบ้
อันนี้
ใจยักษ์
อันนี้ใหญ่
เนื้อปูล้วนๆเลยค่ะ
เป็นเนื้อปูเป็นเนื้อส่วนกันเชียงไม่มีท่าฟรีสไตล์หรือว่าท่ากบผสมเลยครับ
โอ้โห
เฮ้
โอ้โหเบลเลอร์เธอเอาจะกินแล้วนะเฮ้ยหนึ่งสองสาม เอา
โหหมดจริงๆด้วย
เขาเรียกชิมใช่ไหม พี่อาร์มดูหิวอ่ะ
อ่ะของพี่เนย
ส่วนของเนยนะคะเป็นไซส์แบบขายดีของเขาเลยโอ้โห
ครับ เนื้อปูพุ่งทะลักมาเหมือนกัน
ปูก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ
ครับ
ราดลงไปแบบนี้ค่ะ
ครับ ฟึม
อืม
อ่ะ พี่อาร์ยังเคี้ยวอยู่ครับเพราะมันใหญ่มากนะยังคงเคี้ยวอยู่
คุณกะอิ่มไปเลยเย็นเนี้ย
ครับ อ่ะแม่เนยพอจะ อ่ะงั้นผมบ้าง อืม
อร่อยจนลืมพี่เอิญกันเลยนะคะ
โอ้ยพี่เอิญมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห อร่อยจริงๆต้องยอมรับ
ใช่
จริงๆค่ะ
อร่อยจนลืมแขกรับเชิญไปเลย นี่ครับคือพี่เอิญครับพี่เอิญเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สองหอยจ๊อแม่วรรณา
ครับ
จากตลาดน้องมนอันนี้ถามจริงๆนะครับพี่เอิญครับ
ครับ
วันละล้านขายได้วันละล้านจริงๆเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ ถ้าเทศกาลนะคะได้วันละล้านค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าธรรมดาทั่วไปก็สามแสนสี่แสนห้าแสนมีค่ะ
โอ
โอ้โ
้
คือครับ
หพี่เอิญเนี่ยใส่ปูเยอะมากอยากรู้ว่าแบบนี้คือเลี้ยงปูเองเลยปะคะ
พี่เอิญเป็นยี่ปัวเนื้อปูอยู่แล้ว
อ๋
อ๋อ
และพี่เอิญ
ครับ
อ
ก็มีแหล่งที่รับเนื้อปูมาจากเรือโดยตรง
ครับ
อ
ครับ
เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
เราเราทำกันมานานหลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จริงๆที่เราได้สัมผัสชิมไปเมื่อกี้ครับรู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลย
ค่ะ
อืม
นอกจากเน้นปู และเนื้อหมูนะครับที่ไม่มัน
วัตถุดิบจะต้องดี
ครับ
แล้วก็จะต้องสดสะอาดติด เปลวมานิดนึงเงี้ยถ้าพี่เอิญชิมแม่ชิมเจอเงี้ยก็จะต้องแบบโทรเรียกให้ทางคนที่ส่งเราเนี่ยมาดูเลย
หัวร้อนเลยโกรธเลย
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ไม่ขายเลยจบเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
วีนเลย อื ม
โอ้
ยอมทิ้งเลยเหรอครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมันหมูอย่างเดียวนะ
ครับ
อา
เรื่องของเนื้อปูเนี่ยไม่ใช่แค่แน่นแต่เรื่องของกลิ่นด้วยเช็คถึงเรื่องกลิ่น
ใช่
โอ้โฮ
มีมีทีมงานตรวจสอบคุณภาพกลิ่นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีหนึ่งคนน้องนี่จะอยู่มาสิบสิบปีแล้ว
ครับ
ก็คือจะเป็นแผนกดม
ดม
แผนกดม
วัน ใช่แผนกดมปู
หมายถึงดมอย่างเดียวเลยเหรอคะ ดมกลิ่นปูอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ ใช่คนเดียวเลยดมดมืปูก่อน
อ ม
ได้ปูมาเนี่ยจะต้องมีแผนกดมคือน้องน้องคนเนี้ยที่ทำงานกับเราเนี่ย
ครับ
ก็คือเราจะต้องมาตัดตูดสองข้าง
อ่า
ตูปูปูก็จะใส่ครึ่งโลโลนึงอะไรเงี้ยแล้วแต่พอเสร็จแล้วก็พอตัดตูดสองข้างก็จะเอามือทำเงี้ย
ครับ
ฟิบฟิบ
ดม
ดมดมตูดปู
ฟิบ
คือที่บอกไม่
ใช่ใช่
ไม่ ที่ที่ตัดตูดสองข้างคือถุงมันใช่ไหมครับ
ถุงมันค่ะ
โอ้โฮ
อ๋อไม่ใช่ไปเกี่ยวกับตัดตูดปูนะ
ใช่
<laughs> แล้ว
หมายถึง
ทำไมต้องเป็นน้องคนนี้ครับเขามีความสามารถพิเศษอะไรเหรอ
ครับ
อ่าเป็นมีความสามารถพิเศษเพราะแม่เนี่ยฝึกจนชำนาญแล้วถ้าน้องคนนี้ไม่
อ๋อ
อ๋อ ได้รับการฝึก
อยู่เกิดเป็นอะไรป่วยไข้อย่างเงี้ยก็ต้องเป็นแม่
อ๋อ
จะต้องเป็นคนดม
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
พี่เอิญก็ยังไม่ผ่านตรงนี้เพราะอันนี้คือจุดสำคัญของเราที่สุดถ้าเกิดปูมีปัญหามีกลิ่น
เข้าใจแล้ว
ครับ
ไม่มันถ้าฟาร์มสดมันจะอยู่ที่ดมได้เราก่อนที่เราจะไปสัมผัสเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
เงี้ย ก็คือต้องตีคืน
ครับ
เราเขารับคืน
อา
เฮ้ย
แม้แต่
ทุกอย่าง
นี่พี่เอิญยังยังทำไม่ได้
ค่ะ
ใช่พี่เอิญทำไม่ได้ต้องแม่
แล้วอยากรู้ว่าเขาดมกันวันละกี่กิโลคะ
ก็ สองร้อยโลห้าร้อยโลพันโลก็แล้วแต่ก็ต้องดมไม่
โอ้โฮ ดมเป็นพันโล
ไม่มีการผ่านเลยสักถุงเดียวต้องดมหมด
ขออนุญาตนะ
เพราะไม่งั้นมันจะเสียถ้ามันเกิดเกิดเล็ดลอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วันละสองร้อยโลดมอยู่อย่างนั้นจมูกไม่พังเหรอครับ
ครับ
ถึงว่าล่ะค่ะ พี่เอิญเป๊ะขนาดนี้ลูกค้าถึงแบบเยอะมากแล้วก็พุ่งไม่หยุดจริงๆนะคะแต่
ครับ
ครับ
ว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะ กว่าที่จะขายดีขนาดนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่เอิญแบบว่าไปนั่งตบยุง ขายไม่หมดจนอยากจะกลับหนองมนกันเลยทีเดียว
ครับ
ใช่
มันเป็นยังไงคะ
ใช่แม่ก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านกลับไปอยู่หนองมนไปทำอยู่กับแม่เพราะเราเป็นยี่ปั๊วเนื้อปูอยู่แล้วขายเนื้อ
อืม
ครับ
ปูด้วยที่บ้านนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พี่เอิญมันนึกว่าเฮ้ยแม่ทำมาขนาดนี้เราจะมาจบเพราะเราเหรอ มันไม่ใช่อ่ะมันมันต้องสู้ก็ต้องก็หาวิธีว่าเราจะทำไงให้มันให้มันขายได้เพราะคนไม่มาตลาดแล้วเราก็นั่งมองอยู่มาวันหนึ่งมี
อืม
ชุดสีเขียว
ชุดสีเขียว
ครับ
อ่า
ค่ะ
ถือถือของมาอย่างเงี้ยเดินออกมาจากตลาดเงี้ย
ครับ
แล้วก็ถือกับข้าวถืออะไรมาพี่เอิญก็เฮ้ยน้องคนนี้มันคือใครมันมายังไงแบบไหน
ครับ
เออแล้วพอคราวนี้เสร็จ พี่เอิญก็บอกมานี่มานี่มานี่
เรียกเขามาเลย
มาหาพี่เอิญเรียกมาเลยมาเลยมาน้องมาหาพี่เอิญหน่อยเ
ค่ะ
ครับ
ขาก็งงๆนะน้อง
ค่ะ
น้องมาซื้ออะไร
ครับ
น้องเป็นใครเขาบอกเขาเป็น LINE MAN เราก็ยังงง LINE MAN คืออะไร
อืม
ครับ
สมัยนั้นนะนะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเออเราก็ถามว่ามาซื้ออะไรเขาบอกมาซื้อกับข้าวแล้วถามว่ามาเนี่ยใครใช้มา
ครับ
อืม
อา
ลูกค้าอ่าแล้วถามว่าแล้วลูกค้าใช้มาใช้มาซื้ออย่างเงี้ยคิดเขาเท่าไหร่
ครับ อืม
กิโลแรกสมัยนั้นนะหกสิบบาทกิโลต่อไปเจ็ดบาทโอ้เรานึกในใจเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วทำไมลูกค้าถึงไม่มาหาเรา
ครับ
อ
ครับ
ทำไมเราถึงนั่งแย่กันแบบนี้โอ้
ืม
อ๋อ
อันนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับช่วงโควิด
ไม่เจ็ดปีที่แล้ว
คือปกติเลย เจ็ดปีที่แล้วครับ
อืม
ที่ก่อนที่จะมี LINE MAN บูมบูมมาอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ครับ
ใช่
ค่ะ
พี่เอิญก็บอกลูกเลยว่าแม่อยากได้แบบเนี้ย
อืม
เนี่ยสร้างเพจให้แม่หน่อย
ครับ
ทำ
ครับ
อ
เพจหอยจ๊อทำเพจเราขายอาหารทะเลด้วย
ื ม
ครับ
อืม
ค่ะ
ทำเพจให้ให้แม่หน่อยบอกในเพจว่าเรามีบริการส่ง LINE MAN เนี่ยมาซื้อเรา
อืม ครับ
เราจะทำให้ทุกอย่างเลย
อา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาซื้อเราค่ารถคุณไม่ไม่สะดวกออกเราออกให้
แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำออนไลน์
อ๋อ
อ่ะ
เลยในวันนั้นใช่ไหมคะ
เออแล้วแล้วได้ผลจริงๆเลยพี่เอิญดี
ดีขึ้นเดิมไหมยอดขายโอ้งั้นคือการเริ่มออนไลน์เนี่ยเป็นการพลิกชีวิตของแม่วรรณาเหมือนกัน
จากเห็นพี่ไลน์แมนคนนั้น
ใช่จากน้อง
ค่ะอืม
LINE MAN คนนั้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่คู่เป็นบารมีกันอยู่
ไม่ใช่แค่เจ๊วนาขายดีนะครับ
โอ้โฮ
พี่ไลน์แมนคนนั้นครับเรียกว่าตอนนี้เป็นเสี่ยย่อมๆแล้วเหมือนกัน
เหรอ
อ๋อ
เพราะทุกวันนี้ครับมีรายได้ที่มาจากร้านหอยจ๊อแม่วรรณานะฮะวันละเกือบ
ยังไงครับ
สองพัน บาทเลยนะครับแล้วทุกวันนี้พี่กันบอกว่ายังอยู่ก็ยังอยู่กันมาตลอด
ใช่ค่ะยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ไลน์แมนคนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่
โอ้นี่คนนี้
อ๋อคนนี้นี่เอง
คนนี้เนี่ยครับ
สังเกตสังเกตนี่นะฮะ
ค่ะ
นี่ครับอยากให้กล้องซูมมาใกล้ๆฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รูปพี่เอิญเหรอเนี่ย
เออนี่คือกรอบรูปพี่เอิญนะครับที่
โอ้โฮ
อ่ะเดี๋ยว
ไลน์แมนคนนั้นเขา
นี่เขานับถือกันจริงๆนะ
ไม่ไม่ นี่พี่รุ่นไหนครับเนี่ยบวชมากี่กี่พรรษาแล้วครับพี่
นี่ครับ
ห้อยแทนพระแล้ว
ต้องบอกว่าไลน์แมนคนนี้นะคะเรียกว่าชุบชีวิตพี่เอิญเลยก็ว่าได้แล้วพี่เอิญก็แบบเหมือนมีบุญคุณกับเขาทำให้เขาได้มีรายได้ที่มั่นคงในทุกวันนี้ด้วยถูกไหม
ใช่
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
อือหือ
แม่เนยไม่ต้องอิจฉาครับเพราะวันนี้พวกเราทุกคนครับสามารถรวยได้แบบพี่ไลน์แมนหรือพี่เอิญเหมือนกัน
ครับ
ยังไงอะคะ
สายมูแม่เนยต้องชอบเลยเพราะนางครับมีของดีนะฮะวันนี้
ตื่นเต้นอ่ะแม่ชอบเลยยังไงคะ
ฮะ
โอ้ยพี่เอิญ
อัญเชิญมาจากเมืองชนนะครับนั่นคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภประจำครอบครัวนี้เลย
อ๋อ
อยากเห็นแล้วค่ะ
ไปครับ
ค่ะ
อื
อือหือโอ้ซึมซับพลังซึมซับพลังหน่อยฮะ
ม
<laughs> นี่นี่นี่
อย่าแบ่งสิอย่าแบ่งเลยนะ
โอ้
แม่
เอ๊ะ
พลัง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งสองท่านคืออย่างนี้ครับ
ครับ
พี่เอิญอยากจะถามจังเลยว่าเอ๊ะเทพประจำครอบครัวของพี่เอิญเนี่ยท่านมีชื่อว่าอะไรครับ
ท่านมีชื่อว่าสำหรับพี่เอิญเรียกพี่เอิญก็จะเรียกว่ายีอ๋องนะคะ
ยี่อ๋อง
ยี่
หยี่อ๋อง
ยีอ๋องค่ะ
โอ
ครับ
ค่ะ
อื้
นี่เพิ่งจะเคยได้เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ยรูปลักษณ์ของท่านเนี่ยก็เป็นองค์สีดำเครื่องแบบทรงจีนแบบนี้เป็นเทพเจ้าจากที่ไหนอะไรยังไงมีมี
ม ครับ
ท่านมาจากไต้หวันแล้วก็มี
ครับ
พี่ที่เขานับถือแล้วก็ศรัทธาพี่เอิญก็ได้ไปฟาร์มเหมือนสะพานบุญอะพี่เอิญก็ได้ไปเจออย่างเงี้ย
โอ
ค่ะ
แล้วท่าน้ก็ช่วงนั้นพี่เอิญก็รู้สึกแย่กับอะไรหลายๆอย่างท่านก็บอกว่านับถือลองลองขอพรท่านดูท่านใจดีนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็
อืม
มีความจริงใจ
อืม
ความดีด้วยเราถึงจะขอได้ผลนะอย่างเงี้ย
อ
ครับ
ถ้าเอิญมีตรงเนี้ยเอิญเอิญขอได้แล้วพี่เอิญก็มองคนที่ที่เขานับถืออยู่เนี่ยเขาก็รวยแล้วเขาก็เป็นคนดี
ืม
อืม
แล้วเขาก็มั่งมีเขาก็ยังพูดกับพี่เอิญว่าถ้านับถือแล้วแล้วแบบคนที่นับถืออยู่รวย
อืม
กิจการดีเป็นคนดีอ่ะเราเราก็นับถือตามได้เอิญ
ค่ะ
ครับ
ต้องดูตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงโควิดแบบนี้ทำอะไรก็ลำบากอะเนาะ
ครับ
ได้ได้ขออะไรเพิ่มเติมไหมในช่วงโควิดแบบ
ขอช่วงโควิดอ่ะพี่เอิญแย่เลยเพราะว่าชลบุรีปิด ทางโรงงานปิดแล้วแม่ก็ไม่รู้ตัวว่าเราจะโดนปิด
อืม
ก็คือหอยจ๊อสองตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
แล้วก็เอาไปฝากห้องเย็นอีกชลบุรีขายไม่ได้เฮ้ยเราจะทำไงเราคนเดียวก็ไม่แบกรับไม่ไหวขอพรยีอ๋องยีอ๋องขอให้แบบเอิญค้าขายเนี่ยของที่ทำอยู่ขอให้ขายได้ขายหมดขายดี
ครับ
ค่ะ
เอิญก็จะแลกด้วยกับความจริงใจความซื่อสัตย์
ครับ
ความดีของเอิญให้กับลูกค้าทุกๆคนก็ปาฏิหาริย์เลยก็คือหมดไม่พอไม่พอว่าไม่มีให้ลูกค้าไม่ไม่มีให้ลูกค้าขายอีกเงี้ยแบบคนมาถล่มทลายที่สาขารามคำแหงยี่สิบสี่เยอะมากเลยอย่าง
โห อื ม
ในช่วงโควิดเนี่ยเหรอครับ
เงี้ยค่ะ ใช่พี่เอิญนี่แบบปังเลยทุกคนในตลาดแบบมองว่าเฮ้ย
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมพี่เอิญขายได้อยู่ร้านเดียว
แล้วเห็นว่าพี่เอิญไม่เคยพาท่านไปออกรายการไหน ต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกเลย
ครับ
ใช่เพราะว่าพี่เอิญกลัวว่ามันเป็นความเชื่อแล้วแบบงมงายอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ครับ
ยก็ไม่กล้าไม่แบบไม่ออกมาแต่มันเป็นความ
พวกเราชอบครับ
ความศรัทธาของพี่เอิญนะ
พวกเราชอบมากแล้วมันเป็นความยึดเหนี่ยวในเรื่องจิตใจด้วยนะคะ
มัน
ครับ
นอกจากเราจะขยันทำมาหากินแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไหนๆก็อัญเชิญท่านมาแล้วนะครับ
อืม
พี่เนยนะ
ค่ะ
แม่เนย
แป้ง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 อะไรนะแป้งโชว์
ขอเลยไหม แป้งโชว์ค่ะ
อะไรอ่ะ
ปัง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 
จัดไป
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่ป้องให้พี่ป้องบ้าง
อ่ะโอเคหน้ากากเวฟโปโอ้หลายอย่าง
เฮงอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องขยันด้วยโดยเฉพาะคุณแม่วรรณาซึ่งเป็นคุณแม่ของพี่เอิญ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นบอกว่าบอกหลายครั้งหลายคราแล้วบอกให้แม่วรรณาหยุดทำได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญทำเองลักษณะแบบนี้ไปบอกให้แกหยุดแล้วแล้วแกหยุดไหมครับ
ไม่ค่ะด่าด้วยค่ะ
โอ้โห
อย่ามายุ่งกับเนี่ย
ตอนนั้นตอนนี้คุณแม่วรรณาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ชอบชอบ ค่ะ
เจ็ดสิบสองค่ะ
ก็ยังแข็งแรง
โอ้โห
ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วแม่แต่ใจแม่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
สู้สุดยอดมากลุยเลย
โอ้
อืมจัดการเลย
ลุยอย่างเดียวจัดการ
ทุกวันนี้คุณแม่หน้าที่หลักคุณแม่คืออะไรบ้างครับ
ค่ะ
ครับ
มีไม้อยู่อันหนึ่งคอยตะโกนเรียกลูกน้อง
อกสามสิบก้อนสี่สิบแล้วก็กล้ามอ่อนห้าโล
ครับ
แต่ก็ใช่ใช้
จริงเหรอคุณแม่ใช้ไมค์เลยเหรอคะ
อ่า
ไม้ค่ะแล้วก็มีกระดิ่งกระดิ่งนี้ก็จะมีคนหนึ่งที่ต้องใช้กระดิ่งอาจจะรู้
เท่อะ
ครับ
เลยสัญญาณกระดิ่งเงี้ย
ครับ
ตำแหน่งไหนที่ขาดแม่แทนทันที
อุ๊ยอยากจะรู้จังเลยก่อนนิดนึงนอกเรื่องนิดเดียวคือเวลาคุณแม่ถือไมค์เวลาพูดพูดคำพูดอันไหนหรือประโยคไหนที่ชอบพูดเป็นประจำฮะ
โอ้คุณแม่ ค่ะ
ครับ
ยังไงคะพี่เอิญ
ไม่ได้
มันออกอากาศไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้
ต้องเป็นคำติชมแน่เลยพูดไม่ได้แต่ทีมงานเราไปถ่ายมาครับเรามาดูกันว่าวิถีคนขยันของคุณแม่วรรณานะครับเวลาคุณแม่วรรณาทำงานเนี่ยเขาทำยังไงครับ
อ่า ไปดูกันค่ะ
ตามมาที่อาณาจักรหอยจ๊อแม่วรรณาที่จังหวัดชลบุรีกันครับทุกวันนี้แม่วรรณาจะนั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่งพร้อมอุปกรณ์สั่งงานและส่องงานแบบนี้นี่แหละครับ
เอ่ออกสามสิบก้อนสี่สิบแล้วก็กล้ามอ่อนห้าโล ของใครเอ่อของน้องพอของน้องพอล้วนๆเนี่ยอันนี้เป็นค่าของบินซื้อของเขาส่งมา อันนี้ไว้ดูกล้องหน้าร้าน รถประจำตำแหน่งยันคือคันนี้ไปไหนก็ชอบไปซาเล้งไว้ไปตลาดนัดไว้ไปนู่นไปนี่แถวๆเนี้ยมันเย็นสบาย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าไหจ๊อทำแบบไหน
หอยจ๊อปูแม่วรรณา
อันนี้จะเป็นที่นึ่ง
จากเมื่อก่อนเป็นซึ้งไม่งั้นคือเราทำไม่ทันไงนึ่งได้ทั้งหมดสิบสามชั้น
ไม่ไม่งั้นมันไม่ทัน พอได้ที่นึ่งตัวนี้ทีเดียวจบเลยเครื่องตีสมัยก่อนก็ใช้มือหมาแต่เดี๋ยวนี้ เป็นเครื่องตีสองตัววันหนึ่งเราทำแบบสี่สิบกะละมังเงี้ยเด็กมันไม่ไหวอันนี้ใช้เครื่องหมามันก็สะอาดด้วยเหงื่อใครอะไรก็ไม่มีอันนี้คือห้องห่อไหจ๊อใส
ห้องปลอดเชื้อทุกอย่างค่ะ
บางที่เขาตรงนี้เป็นแห้วต้นทุนก็ถูกอันนี้แต่ของเราเป็นเนื้อปูอยู่ไม่ได้ใช้แห้วสูตรเราไม่มีแห้วถ้าเรามาใส่เองเราจะอวดเก่งว่าเราไม่ต้องชั่ง แต่เด็กเนี่ยต้องให้เขาชั่งไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป๊ะครึ่งขีดเต็มๆเนี่ยนะ ถ้าจัมโบ้ก็ให้ขีดเต็มๆ
เรียกว่าจัดใหญ่ให้เยอะสมชื่อแม่วรรณาจริงๆครับไม่ใช่แค่โรงงานหอยจ๊อขนาดย่อมเท่านั้นแม่ยังต่อยอดสร้างหลักสร้างฐานให้กับลูกๆด้วยนะครับด้วยการซื้ออพาร์ตเมนต์สองหลังรวมกว่าสี่สิบห้องด้วยเงินสดหลักสิบล้านโอ้โหส่วนหนึ่งให้ลูกน้องกินอยู่ฟรีอีกส่วนหนึ่งให้ชาวบ้านเช่าค้าขายบอกเลยว่ากว่าจะมีวันนี้กว่าจะเป็นหอยจ๊อชื่อดังจุดเริ่มต้นมีเพียงเงินแค่หกร้อยบาทเท่านั้นครับ
ทุนมีแค่หกร้อยบาทกระจาดลูกหนึ่งแล้วก็ถุงใส่ของเค็มแพ็คเป็นถุงถุงกุ้งแห้งปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยแพ็คละหกสิบบาทห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็ใช้หาบเอาขึ้นรถเมล์เอามัดกระจาดแล้วก็มันมีเศษแรกใช่ไหมไม้คานมัดมัดแล้วก็เข้าใต้ตูดท้องรถเมล์ขายไปแล้วก็ดูช่องทางไปว่าตลาดไหนที่มันพอจะขายได้อย่างเงี้ย
แม่วรรณาหาบสาแหลกขายอาหารทะเลไปกลับทุกวันจากชลบุรีสู่รามคำแหงขายดิบขายดีจนออกกระบะหลายคันเลยทีเดียวแต่ก็ต้องมาสะดุดเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำนั่นเองล่ะครับ
เหมือนว่าดวงไม่ดีเลยอ่ะเขามีขาย <coughs> เทศกาลในหมู่บ้านหลานเรียนอยู่ที่รามบอกว่าไปรอนะเดี๋ยวจะเอาของมาให้ขายมีทองบาทหนึ่งก็ก็เอาจำนำเอาเงินไปซื้อของคือเงินเนี่ยซื้อจนหมดบ้านเลยแล้วก็ขับไปฝนมันตกเราก็บอกแฟนว่าเอ้ยเบาๆหน่อยก็ได้เพราะว่าเออคันที่หกคันแล้วนะเราเห็นมันตกตกมา พอไม่หลุดคำละคันที่เจ็ดมันก็ตกลงมาเลย หมดไม่มีอะไรเหลือเลยทำไงก็ก็แบบยังมีเพื่อนที่ดีที่เราของที่พอขายได้อะเขาก็ไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้เราแล้วก็เราก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่อีก คือว่าท้อไม่ได้มันก็ลุยอย่างเดียวอะ
เรียกว่าไม่มีเวลามานั่งท้อครับสายเลือดแม่ค้าเต็มตัวล้มได้ก็ลุกเร็วจากขายอาหารทะเลก็เปลี่ยนมาขายหอยจ๊อเพราะขายเนื้อปูไม่หมดจึงนำมาลองผิดลองถูกกว่าหนึ่งปีจึงทำออกขายจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ
ยังบอกลูกๆเลยว่าถ้ามีตรงนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะจนแก่ตายนะก็มีกินไม่แต่งตัว ไม่เที่ยวไม่ผ่อนของ อยากได้ให้เก็บมีค่อยซื้อ ผ่อนก็เงินสดก็เงินเงินทั้งนั้นค่อยเป็นค่อยไปทำอะไรอย่าอย่าหวบห้า ได้เหมือนมันมันถอดจากเราไปเลยค้าขายเสียกับเรามันไม่เหนียวทุกอย่างนี้อีนางลูกสาวจับแต่งนั่นแหละเราไม่เอาเลยนั่งอยู่เงี้ยหัวก็ฟูแล้วลูกค้าก็ชอบมาขอถ่ายรูปเราก็บอกว่าแม่วรรณาเขาไม่อยู่ฉันไม่ใช่
แล้วบอกว่าเราเป็นใครอ่ะ
เออน้องบางพี่บางบ้านไป
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหอยจ๊อมาแล้วมีเล็กกลางใหญ่และใหญ่มากด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
ยากง่าย
การหาบนี่ไม่ง่ายเลยนะครับ
อือ
จริงๆ
นอกจากจะหนักแล้วยังต้องแบบ
หือ
ครับ
balance ต้องดีเห็นบอกว่าจากจากตรงลงเอกมัยสุดท้ายมาตั้งขายที่ราม
แล้วก็ ใช่ค่ะ รามคำแหงยี่สิบสี่ค่ะ
อืม
กี่กิโลครับนั่น
ไกลนะครับน่ะ
เดิน
ใช่เหนื่อย
โอ้โ
โอ้โหแม่ว
ไกล
โ
ห
นาเป็นคนที่แบบ
ห สุดยอดมากๆเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
แข็งแรงแข็งแรงครับ
ต้องบอกว่าคุณแม่เป็นยอดนักสู้จริงๆนะคะแต่เห็นว่าพี่เอิญเนี่ยก็ได้เลือดแม่มาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
ผม
ตั้งแต่เล็กอะนะพี่เอิญไม่ไม่ชอบเรียนหนังสือ
ครับ
อืม
พี่เอิญชอบค้าขายเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมองแต่แม่เนี่ยแม่ ขายของพี่เอิญก็จะเลียนแบบ
ครับ
แม่สอนลูกน้องแม่ทำอะไรขายพูดกับลูกค้าแบบไหนพี่เอิญทำตามหมดเลยอย่างเงี้ย
อือหือ
ครับ
ใช่แล้วก็แม่ตื่นดึกตีสองตีสามปลุกพี่เอิญพี่เอิญก็เด้งเลยเหมือนกัน
อืม
พี่เอิญก็ไม่ไม่เคยจนมาถึงทุกวันนี้ก็คือไม่แบบ ยังไม่ไปไม่ต้องไปอะไรเงี้ยพี่เอิญไม่มีไม่มีอารมณ์นั้นเลยแม่เนี่ยเหนื่อยมาก
โอ้
ครับ
ครับ
ด้วยแล้วก็ทำงานเยอะเกินเกินกำลังของของคนที่เราเห็นน่ะ เราก็จะแบบอะไรที่ช่วยได้แบ่งเบาได้พี่เอิญก็จะเอาคู่กับแม่มาเลยแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเรียนรู้สไตล์ของคุณแม่วรรณาทุกอย่างเลยแม้แต่เรื่องของการดูแลลูกน้องดุไหมฮะหรือ
อืม ค่ะ
ดูเอ็ด
ดุเลย
ดุเลย
ดึงหนังหน้ามากด้วยแม่กับพี่เอิญเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
ดึงหนังหน้า แปลว่าอะไรครับ
ดึงหน้า
ดึง
ตึงหน้ายังไงคะ
ดึง
แบบแสดงบทบาทแบบเออทำนะต้องทำงี้แต่พอจบทุกอย่างงานลูกน้องเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่ง
ดึงหน้าครับพี่ป้องเออ
ครับ
อืม
เหมือนกับลูกค้าที่มีผู้มีพระคุณกับพี่เอิญเหมือนกันเขาอยู่สบายกินสบายอยู่ดี ทำงานมีอารมณ์มีความสุข มันมันมันส่งผลมาที่หอยจ๊อพี่เอิญด้วย มีคนหนึ่งนะเดือนละเกือบ สองหมื่น support ทุกอย่างเบิกเงินทีละสามแสนสองแสนห้าแสนไปซื้อเขาเป็นคนลาวเป็นคนต่างชาตินะ
อือหือ
ครับ
อืม
ค่ะ
อ่าแต่เขาจะมีที่ที่ลาวเป็นไร่กาแฟไร่นาแม่ให้
โอ้โห
โอ
เบิกซื้อแล้วก็
้
โอ้ย
มีบ้านสองหลังใหญ่ๆเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ลูกน้องรวย
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะ
ใช่
โอ้คืออย่างนี้ไง ลูกพี่รวย
ลูกพี่รวย
อ่า
อ่า
ลูกน้องก็รวยตามเพราะ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นพี่เอิญครับ ยังมีงานให้ผมได้ลองไปทำ
มี มี
ว่าแล้ว
มี
บ้างไหมครับ
เชียว
ใบสมัครไหมฮะ
สมัครเลยค่ะ
ขอสมัครฝากตัวเป็นลูกน้องด้วยคน ฟังเรื่องราวของพี่เอิญแล้วเนี่ย สมแล้วจริงๆครับ ที่เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นอย่างแท้จริง โอ้โห หอยจ๊อของพี่เอิญเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงก็คือขยันอดทน แล้วก็มีใจที่เป็นนักสู้ เชื่อว่าสูตรเนี้ยถ้าใครทำตาม โอ้ น่าจะรวยตามอย่างแน่นอนนะครับ
รวย อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนะคะขอบคุณพี่เอิญมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ